สวัสดีครับ วันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับผม อัสสัมชัญศรีราชาชลบุรีส่งที่มินบุรีครับผม อันนี้ จะเลาะเข้าไป เอาง่ายๆครับวันนี้เข้าบ้านครับผม เข้าบ้านเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปต่อที่ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ไปทำอะไรนั้นเดี๋ยวค่อย บอกครับผม <laughs> แต่วันนี้นี่ครับ ได้ ไก่ ต้มน้ำปลา นานแล้วครับไม่ได้กิน ไก่ต้มนั่นแหละ จากสหฟาร์มครับผม ที่ถนนนวมินทร์ครับ ร้อยหกสิบเอ็ด นี่ครับก็เลยแวะไปซื้อไว้จะเอาไปกินตอน นี่ครับถึงบ้านแล้วก็จะกินเลยเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับผม การจราจรเหมือนเดิม ถ้าสายๆเย็นๆแล้วก็เนี่ยครับเป็นสภาพเช่นนี้แหละครับผม ติดเหมือนเดิม ชีวิตขับรถก็ ชีวิตอยู่หลังพวงมาลัยก็เนี่ยครับ เป็นเช่นนี้ครับอยู่อยู่แต่ในรถครับผม อยู่แต่ในรถ ออกหาเงินกันนี่ กินก็ นี่ นอนก็ นี่ <laughs> ง่ายๆสไตล์ สไตล์ผมครับ ไม่ยุ่งยากครับไม่มีเงื่อนไข ให้สำหรับตัวเอง นี่ครับ ตอนนี้อยู่ถนนแจ้งวัฒนะ หน้าราชภัฏพระนคร จะมุ่งหน้าสู่ถนนวิภาวดีครับผม วันนี้จะเข้าบ้านแต่วันครับจะไปเตรียมเสื้อผ้า เพื่อ ไว้พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เช้าล้างรถล้างอะไรเสร็จก็ ต้องไปล้างรถก่อนครับล้างรถล้างอะไรเสร็จก็จะ ไปเลยอำเภอพิมายครับผม ไปนอนไปนอนที่บ้านลูกค้าครับ เพื่อจะรับอุ้ย บอกซะแล้ว ว่าจะไม่บอกนะเนี่ย ครับ จะไปนอนที่นู่น จะไปรับลูกค้าอีกครับผม วันนี้ภารกิจก็เสร็จสิ้นครับผม อัสสัมชัญศรีราชา มินบุรี ว้านี่ก็จะเข้าไปกินข้าว ของแซบของแซบ เอาครับ ท้ายคลิป ท่านใด สนใจใช้บริการติดต่อได้เลยครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ บริการจะไปทำธุระบริการไปเที่ยวหรือนำเที่ยวนะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับ สอบถามรายละเอียดได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ รถอยู่ดอนเมืองกรุงเทพนะครับผม ถ้าจะเดินทางกรุณา จองไว้ ดีครับผม ไม่ใช่พึกปักใช้เลย อันนี้ก็จะยากหน่อยครับ เพราะ เพราะว่า มัน มัน มันไม่มีเวลาคำนวณระยะรถติดครับผม เช่นเคยครับผม ถ้าจะเรียกใช้บริการแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุก การเดินทาง สนใจจะไปไหนใช้บริการไปไหน ต่างจังหวัดวิ่งต่างจังหวัดครับ โซกโชนครับ โซนอีสาน โอ้ยทะลุ มิติครับผม นี่ครับ ท้ายคลิปก็ขอกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม กับช่องขาเลาะ Channel นะครับผม ฝากกดติดตามให้หน่อยครับผม หาผู้ร่วมเดินทาง สี่ร้อยสิบ คนเพื่อจะไปถึงเป้าหมายครับผม ครับ ก็ มีเวลาก็ถ่ายมั่ง ไม่ถ่ายมั่ง เพราะว่ามันขับรถครับ มันไม่ค่อยมีเวลา นี่ครับ เพราะต้องหาเงินด้วยครับผม ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปครับผม สวัสดีครับ